เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 10 นาฬิกา ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษณ์สีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้ผู้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวน จำนวน 20 นาย คือ 1. พันเอกสมศักดิ์ จินดาศรี 2. ร้อยตรีบัญชา อาสาวิเศษ 3. ร้อยตรีชัยรัตน์ โสภาจร 4. ร้อยตรีสิฐ สลางสิงห์ 5. ร้อยตรีมงคล อุประ 6. ร้อยตรีเสรี รัมเจ็ด 7. ร้อยตรีสัจธยา ผมเพชร 8. ร้อยตรีคำพันธ์ อุตมาศ 9. ร้อยตรีวีรศักดิ์ ศรีภูธร 10. ร้อยตรีทรง ยาทองชัย 11. ร้อยตรีสำเนียง รัตนพร 12. จ่าสิบเอกไมตรี พรหมสภา 13. จ่าสิบเอกหญิงขจรวรรณ บรรจงขยาย 14. จ่าสิบเอกทนงศักดิ์ โยธาวงศ์ 15. สิบเอกสิทธิพงษ์ พวงมัชชิมา 16. สิบโทนิธิศักดิ์ สว่างปก 17. สิบโทหญิงยุพิน ชื่นชม 18. สิบตรีอนุรักษ์ อาสนชัย 19. สิบตรีกันตพิช ซึ่งพรหม และ 20. สิบตรีหญิงปัทมาวดี ศิลาวงศ์ ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการแต่งตั้งยศของข้าราชการทหาร ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความประพฤติดี และมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 กล่าวแสดงความยินดีกับกำลังพลที่ได้เลื่อนยศสูงขึ้น พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 19 รายงาน